ไปไป <laughs> ไปขึ้นบินกัน <laughs> ปั๊บ <laughs> happy ที่สุด <laughs> นั่น ท้องฟ้าน่ากลัวมาก <laughs> ไปแล้วที่รักเอ้ย นู่น นู่นไกลๆโน่นเลยที่รักเอ้ย โอ้ ไปไปไปโน่น เริ่มเร่งความเร็วแล้ว ใช้วงจรกว้างไม่ได้ เดี๋ยวมัน lost การมองเห็น side view ไม่ดี บังต้นไม้ไปหน่อยนิดนึง เริ่มใช้ความเร็วได้แล้วคล่องตัว รู้ทิศทางลมแล้วครับ ว้าวว้าว happy จริงๆนะ โอ้โห ลมเริ่มมาแล้ว โอเคลงพื้นที่ qualify area โอเค ใช้ฝีมือหน่อยนะนี่ไง ตีเกลียวลงเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไงต้องใช้ฝีมือหน่อยนะโอ้โห นี่ว้าว มีสนามร่อนลงที่บ้านผม <laughs> นี่ไง มีสนามร่อนลง